สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเกดซุปเปอร์แคะเสียชีวิตแล้วพวกพ้องในวงการบันเทิงต่างอาลัยเศร้านับเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่อีกหนเมื่อผู้ใช้เฟซบุ๊กสมนึกวิลลี่นาคแท้หรือวิลลี่ยอดบัวงามอดีตโฆษกและตลกเวทีลูกทุ่งของยิ่งยงยอดบัวงามได้ออกมาโพสต์ภาพของเกดซุปเปอร์แคะพร้อมกับเขียนข้อความแจ้งข่าวร้ายว่าจากไปอีกคนหนึ่งศิลปินตลกน้องเกดขอให้หลับให้สบายนะเกิดชาติหน้าฉันใดก็เกิดมาเป็นศิลปินเหมือนเดิมนะไอ้น้องรักทั้งนี้หลังจากที่โพสต์ออกไปก็มีนักร้องลูกทุ่งชื่อดังอาทิยิ่งยงยอดบัวงามเกษมคมสันรุ่งสุริยารวมถึงแฟนๆตลกและชาวเน็ตในโลกออนไลน์ต่างเข้ามาร่วมแสดงความเสียใจกันอย่างมากมายขณะเดียวกันตุ่นอินเตอร์หรือเพจลูกทุ่งอินเตอร์ก็ได้โพสต์ภาพของเกดซุปเปอร์แคะพร้อมกับเขียนข้อความอาลัยอย่างสุดเศร้าว่า อาร์ ไอ พี ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวตลกฝีมือดีเกดซุปเปอร์แคะได้เสียชีวิตลงอย่างสงบด้วยโรคประจำตัวและอีกหลายโรคที่รุมเร้าเบื้องต้นญาตินำร่างไร้วิญญาณประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดสระแก้วอย่างไรก็ตามในช่วงยุคตลกคาเฟ่กำลังเฟื่องฟูหลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาดีกับเกดซุปเปอร์แคะที่คอยมาสร้างสีสันและเสียงหัวเราะให้กับคนไทยอย่างยาวนานก่อนที่กระแสตลกคาเฟ่จะค่อยๆจางหายไปทำให้นักแสดงตลกหลายคนต้องผันตัวไปทำอาชีพอื่นเพื่อเลี้ยงตัวเองและครอบครัวเช่นเดียวกับเกดซุปเปอร์แคะทางทีมข่าวขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ